คะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ กับการพูดคุยในการนำแสดงค่ะ กับผลงานรางวัลต้นแบบนวัตกรรมการทำงานของกรมกิจการสตรี และสถาบันครอบครัวเพื่อให้คนรุ่นใหม่ เป็นนวัตกรด้านสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งในทุกๆปีค่ะ เราก็จะได้มีกับการจัดกิจกรรมผลงานต่างๆ ผลงานนวัตกรรมต่างๆ ค่ะ ในการเฟ้นหาและค้นหากับนวัตกรรุ่นใหม่ เพื่อที่จะได้นำเอาความรู้และองค์ความรู้ตรงนี้ สามารถจะไปต่อยอดและไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ที่สำคัญค่ะ วันนี้กับในการนำเสนอผลงานนวัตกรรมในปีนี้ค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีกับผลงานในหลากหลายประเภทที่ได้ส่งเข้าร่วมกับการประกวดในครั้งนี้ด้วย แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกับนวัตกร ผู้ที่คิดค้นกับนวัตกรรมในแต่ละประเภทกับผลงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในช่วงแรกนี้ค่ะ จะเป็นการพูดคุยกันในผลงานของเป๋ายาจากทีมพยาบาลน้อยร้อยโลนะคะ เอาเป็นว่าณช่วงเวลานี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ที่จะขึ้นมาร่วมพูดคุยกับเรานวัตกรทั้งสองท่าน ปรบมือดังๆต้อนรับท่านแรกค่ะ คุณจุฬาลักษณ์ศรีวงศ์สุขค่ะ ลำดับถัดมานะคะปรบมือต้อนรับคุณบุษรานีอธิบดีค่ะ ทั้งสองท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการศูนย์เรียนรู้จังหวัดชลบุรีค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการศูนย์เรียนรู้จังหวัดนนทบุรีปรบมือให้กับทั้งสองท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับนวัตกรทั้งสองท่านนี้นะคะ อันดับแรกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำองค์กรของท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฬาลักษณ์ศรีวงศ์สุขนะคะ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการสังกัดศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุษรานีอธิบดีค่ะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีมากๆเลยที่ได้มาร่วมพูดคุยกับทั้งสองท่านในวันนี้นะคะ แล้วก็เรามีโซนกิจกรรมกับการโชว์ผลงานนวัตกรรมด้วยที่โซนบริเวณด้านหน้า สำหรับวันนี้ค่ะ ขออนุญาตสอบถามกันก่อนเลยว่าเป๋ายาคืออะไร และนวัตกรรมในครั้งนี้มันคืออะไรบ้างค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ เริ่มจากคุณจุฬาลักษณ์ก่อนได้เลยค่ะ
สำหรับนวัตกรรมเป่ายานะคะของเราก็คือจัดทำมาเพื่อกลุ่มเป้าหมายของเราคือเป็นบุคลากรภายในศูนย์สถานนะคะเพราะเนื่องจากว่าพยาบาลวิชาชีพเราเนี่ยจะต้องไปปฏิบัติงานต่างจังหวัดเราไม่ได้สามารถอยู่ในศูนย์ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เลยคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการให้ข้อมูลการปฐมพยาบาลการจ่ายยาเบื้องต้นเพื่อลดความเสี่ยงของการจ่ายจ่ายยาผิดพลาดประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อ่า แล้วสำหรับคุณบุษรานีล่ะคะ
ค่ะก็สำหรับที่เราทำแอปเป่ายาขึ้นมานะคะ ก็สามารถแจกจ่ายยาให้กับผู้มาใช้บริการที่มาฝึกอาชีพอะค่ะที่ศูนย์ก็ได้รับยาอย่างปลอดภัย
อืม ค่ะ
แล้วก็เราจะมีในแอปอะค่ะเป็นคลังความรู้ด้านสุขภาพนะคะ
อืม ว้าว ค่ะ
ก็คือเป็นไม่ได้เจ็บป่วยแต่ว่ามันเป็นในภาวะป้องกันสุขภาพอะค่ะก็สามารถเข้าไปได้
อืม
เราจะอัปเดตโรค
ค่ะ
เกี่ยวกับปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ก็เราจะนำมาใส่ในข้อมูลในคลังความรู้ค่ะก็อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีเหมือนแบบ เอ่อ ผู้ใช้บริการนะคะ
ค่ะ
ที่มาฝึกอาชีพ
อืม
มีอาการผิดปกติที่เจ้าหน้าที่อ่ะไม่สามารถ
อืม จะประเมิน
จะประเมินได้เพราะว่าไม่ได้เป็นวิชาชีพที่เฉพาะ
ค่ะ อ๋อ
จะเป็นนักสังคมสงเคราะห์
ค่ะ
จะเป็นบริหารการเงินอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็สามารถพิมพ์ในช่องแชท ไลน์ โอ เอ
โอ
มาสอบถามก็จะมีพยาบาลทั้ง
้ ค่ะ
แปดศูนย์
ค่ะ
สี่สถาน
อ้อ
คอยพูดในแชท ไลน์ โอ เอ
ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่ในศูนย์ทุกศูนย์ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ในศูนย์นั้นลงพื้นที่หรือว่าไปช่วยเหลือให้เงินอุดหนุน
อืม ค่ะ
ก็ศูนย์ชลบุรี ศูนย์ขอนแก่นก็สามารถเข้าสู่ช่องทางนี้ได้ครบทุกศูนย์ค่ะ
โอ้โฮ อันนี้ดีมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางที่แบบให้เราติดต่อกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญได้ทั้งหมดเลย ผ่านทางในช่องทางของโทรศัพท์มือถือ ซึ่งทุกคนในปัจจุบันนี้เนี่ยร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เป็นช่องทางในการติดต่อได้ง่ายด้วย สำหรับจุดเริ่มต้นล่ะคะ ทำไมเราถึงคิดค้นกับนวัตกรรมเป๋ายาขึ้นมา เราเคยเจอเหตุการณ์อะไร หรือว่าเราเคยเจอปัญหาอะไรในการทำงานพยาบาลของเราบ้าง ถึงทำให้เกิดนวัตกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตจากทางคุณจุฬาลักษณ์ค่ะ
ค่ะก็ในส่วนที่พบปัญหานะคะก็คืออย่างที่บอกคือพยาบาลไม่ได้ทำงานแค่ภายในศูนย์อย่างเดียวจะต้องปฏิบัติงานข้างนอกอย่างตอนเนี้ยเรามานั่งประชุมตรงเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะไม่มีคนคอยดูแลผู้เข้ารับฝึกที่ฝึกอบรมอาชีพภายในศูนย์
อาค่ะ
ซึ่งไทยเนี้ยจะเป็นปัญหาแล้วว่าถ้าเกิดเขาเจ็บป่วยปวดศีรษะไม่สบาย
ค่ะ อืม
ผู้ที่เป็นทำงานทำงานในตำแหน่งหน้าที่แทนเราเขาก็จะเกิดภาวะไม่มั่นใจละ
ค่ะ อา
ก็เลยจะต้องมีตัวเนี้ยค่ะช่วยซึ่งในขณะที่เรามาปฏิบัติงานปฏิบัติงานตรงเนี้ยค่ะก็จะมีการจัดเวรพยาบาลวิชาชีพอยู่ซึ่งก็จะมีสองคนต่อหนึ่งวันให้เวลาในการให้คำปรึกษาในเวลาราชการค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม และสำหรับคุณบุษรานีล่ะคะ เคยเจอปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยกับนวัตกรรมเป๋ายาเนี่ยมันสำคัญต่อการให้บริการกับคนไข้บ้างค่ะ เคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับที่หนูนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือครูประจำเวรนะคะ ก็จะมีครูประจำเวรที่คอยดูแลผู้ใช้บริการ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอดีวันนั้นน้องเกิดอาการเป็นผื่นคันแพ้
อ๋อ
แล้วให้กินยาแก้แพ้ไปแล้วเม็ดหนึ่งน้องก็ยังมีผื่นแดงอยู่อาการไม่ยุบ
ค่ะ อืม อืม
ไม่เกินสองชั่วโมง คุณครูคนนี้ก็ให้ยาไปอีกเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งระยะเวลาของการออกฤทธิ์ยากินน่ะ มันก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม อืม
คือน้องอาจจะมีอาการที่เหมือนคันแล้วมันยังรุนแรงอยู่อะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยให้ไปกินสองเม็ด
ค่ะ
แล้วสรุปประมาณตอนเที่ยง
อืม
ก็ครูเวรมาบอกว่าน้องเหมือนแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ค่ะ
ก็สรุปน้องมีอาการแพ้ยาที่ให้ไปสองเม็ด
โอ้โฮ
ก็เลยพาไปโรงพยาบาล ซึ่งพยาบาลก็เป็นคนพาไปเอง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนจ่ายยาเองแต่ต้องเป็นคนพาผู้ใช้บริการไปโรงพยาบาลเองค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็สรุปหมอวินิจฉัยว่าน้องมีอาการแพ้ยา
อ๋อ
ที่ให้ยาแก้แพ้ไปในผื่นแดงค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะ
เราก็เลยคิดนวัตกรรมอันนี้แหละค่ะว่า
อืม อืม
เราต้องมีการประเมินซักถามก่อน ไม่ใช่ว่าผู้ใช้บริการมาบอกอาการแล้วเราก็
ค่ะ อา
ให้ยาไปได้เลย ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้โทษนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนมาเป็นเป็นที่วิชาชีพเฉพาะค่ะ
อืม ค่ะ อื
เพราะว่าถ้าอย่างเป็นคนทั่วไปมีอาการแพ้
ม ค่ะ
เราก็ต้องให้ยาแก้แพ้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เราก็คงไม่ได้ให้พาราให้พอนสแตนยาแก้ปวดท้องประจำเดือน
เออ ค่ะ
ค่ะ อันนั้นก็ถูกอยู่แล้ว แต่คือต้องถามให้ละเอียดกว่านี้หน่อยค่ะ
อืม โอ้โฮ อันนี้ก็เป็นเหมือนความรู้เฉพาะทางที่เราอยู่ในวงการของการให้บริการช่วยเหลือกับผู้ป่วยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการให้ความรู้กับเกี่ยวกับเรื่องยาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความสำคัญมากๆเลย เห็นว่ามีการรวมตัวกันหลากหลายศูนย์เลยใช่ไหมคะ มีที่จังหวัดไหนโซนไหนบ้างคะ
มีหกตอนนี้มีหกที่ค่ะ ก็จะมี
ค่ะ
ขอนแก่นชลบุรี
อืม
นนทบุรี บ้านเกียรติการ กรุงเทพ
ค่ะ
พิษณุโลก
ค่ะ
โคราชค่ะ
อา
เอ้ยลำปางขอโทษค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการรวมตัวกัน และอย่างงี้เนี่ยในการทำงานของขั้นตอน เนื่องจากว่าเราอยู่คนละพื้นที่เลย อยู่คนละจังหวัด การประสานงานหรือว่าการพูดคุยประชุมงานเนี่ย มีความท้าทายหรือว่ามีความยากยังไงบ้างไหมคะ
สุดๆค่ะ ต้องใช้คำนี้ เพราะว่าเราอยู่กันคนละที่คนละจังหวัด
<laughs> ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราต้องขอบคุณก็คือขอบคุณที่มีโซเชียลมีเดียเช่น
อืม อืม
โปรแกรม Zoom นะคะ ที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็เราจะใช้การประชุมตรงนี้ค่ะเป็นการประชุมทีม ซึ่งประชุมถี่และบ่อย ก็คือเหมือนว่าพอเราได้ผลงานมาปุ๊บ
ค่ะ
เราจะมาคุยกันว่าแก้ไขตรงไหนไหม ซึ่งมันจะกลายเป็นว่าทุกคนมีข้อข้อความคิดเห็นของเขาหมดเลยแต่จะทำยังไงให้เป็นหนึ่งเดียวก็คือ
อืม ค่ะ อืม
เอาเหตุและผลว่าถ้าเราไปทางนี้อันไหนจะถูกต้องกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรวมมาเป็นหนึ่งเดียวที่เกิดเป็นนวัตกรรมเป๋ายาซึ่งข้อดีของทีมเราคือเวลาเราพูดอะไรกันไปไม่ได้ทะเลาะหรืออะไรกันก็คือรับฟังกันหมดแล้วนำมาเกิดเป็นนวัตกรรมเป๋ายาขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างงี้เนี่ยกับการรวมตัว รวมตัวกันได้ยังไงคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีหลากหลายศูนย์มากๆเลยเนาะในประเทศไทยปัจจุบันนี้เนี่ย แต่ว่าทำไมเราถึงเลือกมารวมตัวกันเฉพาะ หก ศูนย์ที่นี่ อะไรคือปัจจัยในการดึงดูดสมาชิกเข้ามาในการทำนวัตกรรมตรงนี้คะ
ค่ะก็กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว เขาเพิ่งเปิดรับสมัครพยาบาลรุ่นหนูเป็นรุ่นแรก
อื
ก็เกิดให้ความท้าทายว่าจะลงให้นำชื่อเสียงในทีมพยาบาลค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในการรวมตัวของที่พี่ได้ถามไป ก็คือไม่ยากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพยาบาลทั้งสูตรทั้งในกรมอ่ะมีอยู่แค่แปดคนค่ะ
ค่ะ อา <laughs> เออ
<laughs> ก็คือไม่ได้รวมตัวอะไรค่ะ ก็คือจากวันแรกที่เราเข้าไปอบรมข้าราชการที่ดี
ค่ะ เออ
แล้วทางท่านอธิบดีแล้วก็ทางที่พี่
ค่ะ
กจค่ะเขาก็ได้พูดเกริ่นไปแล้วว่า
ค่ะ อื ม
กรมกิจการสตรีอ่ะเขาอ่ะจะมีการประกวดนวัตกรรมนะ
ค่ะ
แล้วรางวัลน่ะก็เป็นการประเมินขั้นนะ
อา
ก็ทำให้เราได้เกิดความท้าทายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้องใหม่ที่เข้ามาก็อยากจะโชว์สปิริต
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ท่านอธิบดีก็ได้ได้เกษียณไปแล้วก็ได้ฝากไว้แล้วก็
อืม ค่ะ อืม
อยากทำที่ท่านได้แนะนำ
ค่ะ
มาค่ะก็เรียก
มาต่อยอดอืม
ใช่ค่ะก็เลยทำส่วนที่ด้านถามว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหมในการทำงาน
อืม ค่ะ
คือเราจะทำงานแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
อืม
อยู่แล้วที่ศูนย์ศูนย์ฝึกอาชีพอะนะคะที่ศูนย์ที่ของเราแต่ว่าคือพยาบาลอะที่ก่อนหน้านี้เราอะทำงานอยู่โรงพยาบาลกันมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะขึ้นเวรแปด
อืม
แปด สาม ยี่สิบสี่เช้าบ่ายดึก
อืม
ซึ่งก็ไม่เป็นปัญหาในระหว่างการทำงานเราก็จะทำงานกันเวลาสามทุ่มค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
คือเลิกงานเสร็จแล้วจากงานหลวง
ค่ะ ค่ะมาต่องานราษฎร์ <laughs> ค่ะ
ต่อไปอันนี้ก็งานราษฎร์ค่ะเพราะว่ามันมี แรงจูงใจแล้วก็มีแรงผลักดันค่ะ
อืม อื ม
หลายๆอย่างมันก็แล้วก็อีกอย่างในการทำงานอ่ะมันคุยกันรู้เรื่องเพราะว่าเป็นวิชาชีพเดียวกันมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยค่ะแล้วก็มีแรงจูงใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ดีมากๆเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงคำว่าวิชาชีพพยาบาล หลายๆท่านก็จะคิดว่า อ๋อ พยาบาลก็ต้องดูแลผู้ป่วย ดูแลคนไข้ แล้วก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยา แต่ว่าถ้าเราพูดถึงคำว่านวัตกรรมกับการทำใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย ในบางท่านอาจจะมีมุมมองว่าพยาบาลยังห่างไกลกับคำว่านวัตกรรม solution ในการคิดค้นพัฒนาแอป ส่วนตัวแล้วทั้งสองท่านคิดว่าวิชาชีพพยาบาลมีบทบาทสำคัญหรือว่ามีส่วนที่จะทำให้เกิดอุปสรรคในการสร้างแอปพลิเคชันหรือว่านวัตกรรมบ้างไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าในส่วนของวิชาชีพพยาบาลเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของการดูแลคนไข้เป็นหลัก
อืม
ในเรื่องของเทคโนโลยีในการนำเสนอหรือการสร้างแอปพลิเคชันจะบอกเลยว่าเป็นศูนย์ค่ะ นอกจากว่าการที่สนใจจริงๆถึงจะสามารถทำได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าต่อให้ทำได้ก็ไม่ได้เท่ากับคนที่เรียนมาฉะนั้นเนี่ยคืออุปสรรคของเราคือการที่สร้างแอปพลิเคชันอันนึงขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ
อา ค่ะ อืม
เลยต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญจากการศึกษาความรู้เพิ่มเติม YouTube บ้างหรือผู้ที่รู้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างในกระบวนการของการพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราใช้ระยะเวลานานแค่ไหนแล้วคะ ตั้งแต่เริ่มต้น ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนแล้วคะในการทำแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ
สองเดือนค่ะ
โอ้โห สองเดือน แล้วเกิด เกิดข้ออะไรบ้างที่เราได้เข้ามาใช้กับเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ย อันดับแรกเลยเรามีที่ปรึกษาแล้วแหละ แล้วก็แต่ว่าจริงๆเราต้องลงมือทำด้วย แล้วก็กับการคิดค้นกับ solution ต่างๆในแอปพลิเคชัน ด้านในแอปพลิเคชันค่ะ ถ้าสมมติว่ากับผู้ใช้งานทั่วไป หรือว่าในภาคของประชาชนที่ได้มีการสแกนตัว คิว อาร์ Code ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะ ที่บูธกิจกรรมเราก็จะมีกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วย ตัวนี้เนี่ยในแอปพลิเคชันด้านในเขาจะมีกับฟังก์ชัน หรือว่ามีเป็นรูปแบบของการใช้งานยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับรูปแบบการใช้งานนวัตกรรมเป๋ายาของเรานะคะอันดับแรกก็คือเราสามารถใช้ในแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรเพิ่มเติม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รูปแบบการใช้งานของเราจะเป็น ไลน์ โอ ไอ ไลน์ โอ เอ ก็คือสามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ไม่ได้เพิ่มพื้นที่ในระบบแท็บเล็ตที่เราแจ้งไปนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งพอการใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างง่ายตรงที่ถ้าสมมุติว่าไม่สบายหรือยังไงสามารถแชทตอบไปได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะคอยให้คำตอบเหล่านี้ในตามวันเวลาราชการที่เราแจ้งไปว่ามีการจัดเวรให้นะคะซึ่งหนึ่งคือข้อดีของเราคือฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นพยาบาลวิชาชีพมีใบประกอบวิชาชีพคอยดูแล
อืม ค่ะ
นะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าเกิดในกรณีเคสเร่งด่วน อาจจะมีผู้ป่วยฉุกเฉินในช่วงระยะเวลานอกเหนือเวลาทำการของราชการค่ะ ตัวนี้เราจะมีแนวทางหรือว่ามีการกำหนดเอาไว้ไหมคะว่าเราจะมีการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
เรามีตัว pop-up อะค่ะที่แสดงไว้ว่าถ้ามีกรณีฉุกเฉินให้โทร
อ๋อ
หนึ่งหกหกเก้า เช่นชักหมดสตินะคะ
ค่ะ
ก็จะมีบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดคนไข้มีอาการดังนี้สามารถส่งต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องโทรหาเรา
อืม ค่ะ ว้าว
นะคะ
ดีมากเลย ปัจจุบันนี้มียอดผู้ดาวน์โหลดหรือว่าผู้ที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนกับใน ไลน์ โอ เอ ของเราเนี่ยเยอะแค่ไหนแล้วคะปัจจุบันนี้
ตอนนี้สองร้อยคนแล้วค่ะ
โอ้โห ดีมากเลย แล้วส่วนใหญ่คำถามของ สองร้อย กว่าท่านที่เข้ามาเป็นสมาชิกกับเราเนี่ย เขามีคำถามส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไหนบ้างคะ
ก็จะมีในเรื่องของอาการไม่สบาย ปวดศีรษะ
อืม
เป็นไข้ใช้ยาตัวนี้ได้ไหม หรือบางท่านก็คือมีนัดพบหมอ
อืม
จะต้องแบบไปหาคุณหมอ
ค่ะ
จะต้องทานยาตัวนี้จะมีปัญหากับยาที่เราจะต้องทานเพิ่มเติมไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา เหมือนเป็นการสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านของเขาโดยตรงเลย แล้วก็เกี่ยวกับประเภทของยาด้วย ซึ่งเราก็จะมีกับผู้ที่ให้ความรู้ความเชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงของการตอบอย่างเงี้ยค่ะ อัตราการตอบกลับของ อ่า พยาบาล แล้วก็กับแอดมิน กับระหว่างผู้ป่วยคนไข้ ระยะเวลาในการตอบโต้กันเนี่ยอยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณแค่ไหนคะ ความรวดเร็วในการตอบกลับค่ะ
เฉลี่ยไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ
โอ้ ดีมากเลย
ในการตอบ
นอกจากที่จะเป็นการพิมพ์แชทแล้ว บางท่านอาจจะเป็นสุ- ผู้สูงอายุ ก็จะมีเป็นช่องทางในการโทรเบอร์สายด่วนด้วยเนาะ แล้วก็ในแอปพลิเคชันเรามีฟีเจอร์อะไรอีกบ้างคะ นอกจากที่เราจะพูดคุยแชท แล้วก็เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันของการกดปุ่มโทรสายด่วน มีฟีเจอร์อะไรอีกบ้างคะ
ของเราก็คืออ่าที่โทรไลน์อะค่ะ ก็คือจะมีโทรไลน์กับวิดีโอคอล
อืม
คือกรณีถ้าสมมติเรามีผื่นคันตามตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถวิดีโอคอลถามมาให้เราดูเลยว่าผื่นชนิดนี้เป็นผื่นแบบไหนนะคะแล้วก็หรือเอ่อถ้าอยากรู้ในเรื่องของการความรู้ทั่วไปแล้วก็จะมีคลังยาใน
อืม อ๋อ ค่ะ
Google Site ก็จะมีในเรื่องของการปฐมพยาบาลนะคะอ่าความรู้ทั่วไปสุขภาพหรืออินโฟกราฟิกที่พวกเราเป็นคนจัดทำขึ้นทั้งหมดค่ะ
อา ค่ะ อืม โอ้โฮ ดีมาก ๆ เลยอะ อันนี้ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้ประชาชนทั่วไปนะคะ บางทีอาจจะอยากจะได้คำตอบที่อาจจะในกรณีเคสเร่งด่วน บางท่านอาจจะแบบ โอ้โฮ แน่นหน้าอกแล้ว หายใจไม่ออกแล้ว ถ้ามีฟังก์ชันตัวนี้ก็คือดีมาก ๆ เลยในการที่จะช่วย ช เอ่อ ชีวิตในระยะเวลาเสี้ยววินาทีได้ ในอนาคตค่ะกับแอปพลิเคชันเป๋ายาตัวนี้เนี่ย เรามี การคิดไว้หรือยังเอ่ยว่าเราจะสามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาไปได้ถึงขั้นไหนบ้างคะ
ก็ในส่วนของเรานะคะที่คิดต่อยอดการขยายยอดของเราก็คือจะเออขยายผลก็คือเราจะแผนที่จะให้ทีมสหวิชาชีพค่ะเช่นทีมแพทย์เภสัชนะคะเข้ามาบูรณาการในการเสริมในเรื่องนี้เพิ่มขึ้นรวมไปถึงอาจจะมีการเปิดช่องทางให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้มากขึ้นด้วยค่ะก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ประสานงานแล้วก็
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
เก็บข้อมูลข้อผิดพลาดในการที่เราทำอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปประสานงานกับทางในส่วนสหวิชาชีพอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในอนาคตเรามีเป้าหมายหรือว่ามี แพลน ไว้ไหมเอ่ยว่าจะเป็นการต่อยอดกับในระดับโรงพยาบาลหรือว่าในระดับจังหวัด
ใช่ค่ะมีแผนแบบนั้นค่ะ
อืม
ก็อาจจะมีทีมคุณหมอที่มาช่วยวินิจฉัยโรคเพิ่มเติมหรือในอนาคตอาจจะมีการจ่ายยาโดยที่เป็นคุณหมอเป็นหลักและเราเป็นส่วนช่วยในการคัดกรองเบื้องต้นให้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม และสำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในพยาบาลวิชาชีพ อยากจะเข้ามาร่วมกับตัวนี้ด้วย เรายินดีเปิดรับไหมคะ หรือว่าจะต้องเป็นเฉพาะกับผู้ที่เข้าร่วมอบรมในหลักสูตรจากทางกรมเท่านั้นเอ่ย
ยินดีค่ะยินดีเลยแต่ว่าณตอนนี้ก็คือของเราขอเป็นในส่วนของศูนย์เรียนรู้ของสังกัดกรมกิจการสตรีไปก่อนถ้าเมื่อสมบูรณ์พร้อมแล้วเราจะทำการเปิดให้ทีมสายวิชาชีพหรือพยาบาลท่านอื่นๆเข้ามาช่วยเราในตรงนี้ด้วยค่ะจะยินดีมากๆค่ะ
อืม อืม ค่ะ โอ้ดีมาก ๆ เลยนะคะ แล้วสำหรับในช่องทางของการเรียนรู้กับทางกรมอะค่ะ มีอะไรที่อยากจะฝากถึงพยาบาลวิชาชีพท่านอื่น ๆ หรือว่าบุคคลที่สนใจบ้างไหมคะ
ค่ะช่องทางการเรียนรู้นะคะที่ถึงกรมก็คือก็อยากให้ติดต่อทางเพจของศูนย์นะคะแต่ละศูนย์หรือว่าของกรมกิจการนะคะไปก่อนแต่ว่าคือตอนนี้ค่ะพยาบาลกับในทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวก็ยังไม่ได้มีบทบาทหน้าที่อะไรที่เป็นเด่นชัดมากค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอให้เรามีนวัตกรรมที่มีสร้างชื่อเสียงที่ดีกว่านี้มีเป็นจากแอปพลิเคชัน
อืม อืม
ไลน์ โอ เอเป็นแอปหน้าเพจได้อย่างได้อย่างชัดเจนนะคะก็อยากจะเชิญสหวิชาชีพมาร่วมตรงในกรมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดีมาก ๆ เลยนะคะ และเห็นว่าที่บูธกิจกรรมมีกิจกรรมด้วย มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ เห็นว่ามีวางระเบิดยาอะไรยาอะไรสักอย่างหนึ่งคืออะไรเอ่ย อธิบายนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเหมือนเกมทายใจอะค่ะ
ค่ะ
ก็ประยุกต์มาจากใน TikTok แล้วก็ทาง Facebook ค่ะก็จะมียาทั้งหมดสี่ชนิดค่ะก็คือเป็นกล่องยาก็คือข้างล่างอะค่ะจะเป็นยาสี่ชนิดเหมือนกันแล้วข้างบนก็จะเป็นยาสี่ชนิดเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ก็ให้ข้างบนกับข้างล่างอะค่ะตรงกันทั้งสี่ชนิดก็จะมีของรางวัลให้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็
ก็สามารถไปร่วมสนุกได้
ใช่ค่ะหนึ่งวางตรงหนึ่งชิ้นเราก็ให้แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ทายใจใช่ค่ะ
มีใบ้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไปร่วมกับกิจกรรมได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ
อืม ค่ะ และในช่องทางของ คิว อาร์ Code ล่ะคะ เห็นว่ามี คิว อาร์ Code อยู่ สอง ตัว คิว อาร์ Code ทั้ง สอง ตัวที่บูธกิจกรรมคืออะไรบ้างคะ
คิว อาร์ Code อันแรกก็จะเป็นเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ค่ะเวลาเจ็บป่วยหรือว่าจะเข้าไปดูคลังความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ว่าคุยกันไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ค่ะ อืม
ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น
เอ่อเป็นคลังความรู้ Google Site ค่ะ
ค่ะ อื
ที่เราบอกไว้ว่ามีการปฐมพยาบาล
ม
แล้วก็มีการในเรื่องของอินโฟสุขภาพใน
ค่ะ
โรคทั่วไปที่เป็นที่ฮิตประจำวันที่ควรต้องเฝ้าระวังแบบนี้ค่ะ
อืม ซึ่งกับการใช้งานที่ผ่านมากับผู้ดาวน์โหลด แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราใน ไลน์ โอ เอ เนี่ยก็มาประมาณ สองร้อย กว่าท่าน มีคำถามที่แบบ อ่า หลาย ๆ ท่านที่อาจจะถามมาแล้ว แล้วก็มีการสอนหรือว่าการให้ความรู้อย่างต่อเนื่องอีกบ้างไหมคะ อาจจะแบบว่าเป็นโรคที่ต่อเนื่องกับการรักษาแบบต่อเนื่อง เรามีเป็นเคสกรณีนี้บ้างไหมคะ อย่างเช่นว่าเนี่ยฉันเป็นผื่นลม ฉันแพ้ แล้วก็ในวันต่อๆมาอาทิตย์ถัดมาอาจจะมาคำถามเป็นอื่นๆเพิ่มเติม อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวเนื่องกับตัวของผื่นแพ้ ผื่นลมอย่างเงี้ยค่ะ มีบ้างไหมเอ่ย หรือว่าเรามีเป็นฐานในการเก็บข้อมูลรวบรวมไว้ไหมคะว่าสำหรับคนนี้นางสาวกอไก่ เคยได้มาถามคำถามปัญหาสุขภาพนี้แล้ว เคยได้มาถามปัญหาเกี่ยวกับยาตัวนี้แล้ว ทางแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ ได้มีการเก็บรวบรวม Database เอาไว้ไหมคะ ว่ากับคำถามที่คนมาถามเรากับแอดมินของเราเนี่ย มีการเก็บรวบรวมข้อมูลตรงนี้ไว้ไหมคะ
ในส่วนตรงนี้มีค่ะ ก็คือเราจะมีให้กรอก
อืม
Google Form นะคะ ก็เป็นการซักประวัติเบื้องต้นว่าคนไข้ชื่อนามสกุลอะไรน้ำหนักอะไรโรคประจำตัวแพ้ยาอะไรใน
ค่ะ อืม
Google Form ก่อนที่จะทำการ
อืม ค่ะ
คุยกับแจ้งอาการเจ็บป่วยกับทางเจ้าหน้าที่พยาบาลในช่องแชท
ค่ะ
ไลน์ โอ เอ Application นะนะคะ
อืม
ทีนี้หลังจากที่คนไข้กรอกข้อมูลเราจ่ายยา ก็คือแจ้งไปแล้วว่าครูเวรประจำวันว่าคนนี้จ่ายยาคนนี้ไปแล้วให้เท่านี้หลังจากนั้นเราจะมีการส่งรายชื่อค่ะให้กับเจ้าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เป็นพยาบาลจะมีข้อมูลตรงนี้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ อา
แล้วก็จะสามารถไปตามได้ว่าวันรุ่งขึ้นหายดีหรือยัง
ค่ะ อืม
หรือหลังจากให้ยาไปแล้วครึ่งชั่วโมงคนไข้เป็นไง
อืม
เราจะมีการติดตามตรงนี้อยู่ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการแพ้ยาค่ะ
ดีมากๆ ดีมากๆเลย สุดท้ายนี้ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนทั่วไปที่อาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านยา แล้วก็อยากจะแนะนำในเรื่องของการใช้ยาให้กับภาคประชาชนได้รับทราบยังไงบ้างคะ แบบเข้าใจง่ายๆค่ะ
ก็นวัตกรรมของเรานะคะ เป็นนวัตกรรม โอ เอ เป๋ายา ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเป็นในส่วนของบุคลากรภายในศูนย์สถานนะคะ
อืม
ซึ่งณตรงนี้ก็คือพวกเราตั้งใจมากๆที่จะทำขึ้นมาเพื่อปิดจุดปัญหาตรงนี้ เพื่อให้ผู้เข้ารับอะค่ะได้รับยาที่ปลอดภัยได้รับการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องตามมาตรฐานวิชาชีพ
อืม
ซึ่งก็คือเราก็ตั้งใจให้ทำ ไลน์ โอ เอ นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยนะคะก็ในอนาคตเราก็อยากจะขอทีมสหวิชาชีพในส่วนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชหรือนักเทคนิคต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาช่วยในการพัฒนาโปรแกรมนี้ของเราเพิ่มขึ้นต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และอีกหนึ่งท่านล่ะคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงกระทรวง แล้วก็ฝากถึงทางกรม แล้วก็ที่สำคัญกับโครงการในครั้งนี้บ้างคะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับกิจกรรมแล้วก็โครงการดีๆนะคะ ได้มีการคิดค้นแล้วก็พัฒนาความคิดที่ได้เรียนมา แล้วก็มีความสามัคคีกันในหมู่คณะที่เจอกันครั้งแรกของในทีมพยาบาลค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ก็แล้วก็เริ่มทำนวัตกรรมกัน
อืม
ค่ะ ก็เอ่ออนาคตต่อไปก็จะพัฒนาให้ดีกว่านี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นแอปพลิเคชันเลยค่ะ อยู่ทางหน้าโทรศัพท์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีทีมสหวิชาชีพที่เอ่อครบวงจร
อืม
ค่ะ ไม่ใช่มีแค่พยาบาลในกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีเครือข่ายที่กว้างขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ ได้ให้การผลิตการพยาบาลที่ครอบคลุมค่ะ
ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขออีกนิดหนึ่งได้ไหมคะ ในภาคของประชาชนบางทีอาจจะมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการใช้ยาว่ายิ่งทานเยอะยิ่งดี ทานดักเอาไว้ก่อนเผื่อเป็น หรือว่าทานดักเอาไว้ก่อน อาจจะเป็นอาการนี้ตามมาทีหลัง ในฐานะที่เป็นพยาบาลวิชาชีพ แล้วก็ได้ทำกับแอปพลิเคชันกับตัวเป๋ายา มีอะไรอยากจะฝากเตือนถึงภาคประชาชนไหมคะ เกี่ยวกับการใช้ยาอย่างไรให้ถูกต้องและถูกวิธีค่ะ
ก็ในส่วนของพยาบาลนะคะ ก็คือการที่ใช้ยาเกินขนาดมากเกินไป
อืม
ไม่ได้ส่งผลดีต่อสุขภาพเราในระยะยาวเลย
อืม
ถึงแม้ว่าวันนี้จะหายดีก็คือคิดว่าการใช้ยาที่โอเวอร์โดสหรือมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ดีต่อวันนี้
ค่ะ อืม
แต่ในอนาคตก็คือมีผลต่อสุขภาพร่างกายของเราแน่นอน
ค่ะ
เช่นอวัยวะสำคัญเช่นตับหรือไตนะคะก็ขอฝากไว้ว่าไม่ควรซื้อยาทานเอง
อืม ค่ะ
หรือว่า
อืม
จ่ายยาเอง หรือคิดว่ายานี้ต้องรักษาตามนี้
อืม
ขอให้ไปพบแพทย์
อืม
แล้วก็ให้แพทย์จ่ายยาตามน้ำหนักตัว แล้วก็บริบทของร่างกายของเราจะดีกว่าค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือโหลดแอปพลิเคชันเป๋ายา ถามพยาบาล ถามแพทย์ได้โดยตรงเลย มีแอดมินตอบด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นวิดีโอด้วยให้ทราบถึงอาการต่างๆ หรือว่าเกี่ยวกับผื่นต่างๆ หรือว่าแม้แต่ยาชนิดต่างๆด้วย ให้รับบริการแบบทันท่วงทีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วยค่ะทุกท่านค่ะ ที่บูธกิจกรรมจากทางเป๋ายาที่บริเวณด้านหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณตัวแทนนวัตกรทั้งสองท่านนะคะในการคิดค้นนวัตกรรมในครั้งนี้ปรบมือดังให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้อำนวยการสถานคุ้มครองเดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่านยังคงอยู่ด้านบนเวทีสักครู่นะคะ ในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากทางท่านผู้อำนวยการสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์จังหวัดนครราชสีมาที่จะขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับนวัตกรทั้งสองท่านปรบมือต้อนรับท่านคณิษฐาบำรุงรักค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆค่ะ ที่จะช่วยชีวิตให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายด้วยนะคะ ผ่านทางในช่อง ไลน์ โอ เอ หรือในช่องทางแอปพลิเคชันเป๋ายา สามารถค่ะไปร่วมกิจกรรมในการลุ้นรับของรางวัลกันได้ แล้วก็ยังมีกับการดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ด้วย สามารถใช้โทรศัพท์มือถือไปสอบถามกันได้เลยค่ะขออนุญาตให้ทั้งสามท่านถ่ายภาพรวมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขออนุญาตค่ะ ซึ่งวันนี้หากมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องยา มีปัญหาด้านสุขภาพ อยากจะได้ผู้ให้คำปรึกษาอย่างถูกต้องและถูกวิธีอย่างต่อเนื่อง ติดต่อได้เลยแอปพลิเคชันเป๋ายาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านคณิษฐาด้วยนะคะ